สวัสดีครับเพื่อนๆ เกษตรน่าน 49 ที่รักทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกาแฟอเมซอนที่หนึ่ง ในจังหวัดฉะเชิงเทรา หลังจากที่ อาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ได้ไปทัวร์ภาคเหนือนะฮะไปค้างอยู่ที่พะเยาหลายวันนะฮะเนื่องจาก มีกิจกรรม ที่จะช่วยพรรคพวกนะไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ การเปิดตัวนะ เป็นผู้ใหญ่บ้านที่นั่นนะผมก็ไปช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ไปทำคลิปอะไรต่างๆแล้วก็หลังจากนั้นวันที่ 4 ผมก็ ขึ้นไปที่เชียงใหม่นะฮะ แล้วเมื่อวันที่ 5 เมื่อวานผมก็ มาที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะวันนี้ผมกลับมาถึงชลบุรีแล้ว แล้วก็เช้านี้มีธุระมาที่ อำเภอเขาหินซ้อนนะจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกับที่ผมอยู่ชลบุรีนี่แหละครับ ก็ผม ก็ยังติดตามกิจกรรมของกลุ่มอยู่นะฮะปีนี้ เรามีนัดกันที่ จังหวัดเชียงใหม่นะฮะงานเลี้ยงรุ่นประจำปีนะฮะตามที่ได้มอบหมายให้เจ้าภาพไปดำเนินการ ซึ่งเท่าที่ติดตาม ก็ยังไม่ได้สรุปนะเกี่ยวกับ วันเวลาและก็สถานที่นะฮะ ส่วนวันเวลาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณกลางเดือนธันวาคมนะฮะเพราะว่า ช่วงนั้นผมดูโปรแกรมแล้วเป็นช่วงเป็นวันหยุดยาว ซึ่งก็จะเหมาะสมสำหรับสมาชิกทุกท่าน ที่จะต้องวางแผนกันในช่วงนั้น นะ ซึ่งผมก็หวังว่ากิจกรรมปีนี้นะฮะก็ พวกเราทุกคนจะได้ วางโปรแกรมที่จะมาพบกัน ให้มากที่สุด นะครับ แล้วก็ เช่นเดิมครับทุกๆปีนะฮะ นอกจากที่เราจะทำกิจกรรมกันแล้วนะฮะ สิ่งที่ผมเฝ้าติดตามและก็ได้ทำประจำอยู่ก็คือการบันทึกเรื่องราวต่างๆเก็บไว้ในสารบบของงานเลี้ยงรุ่นนะ ซึ่งทุกๆปีเนี่ยผมจะได้เก็บภาพกิจกรรมต่างๆเก็บไว้บนคลาวด์นะฮะ ซึ่งภาพเหล่านี้ก็จะอยู่กับพวกเราตลอดรวมทั้งคลิปวิดีโอนะที่ผ่านมาผมก็ได้ทำ 2-3 งานที่ผ่านมาผมก็ได้เก็บภาพเก็บวิดีโอนะ แล้วก็ปีนี้ก็เช่นกันนะ ก็อยากจะให้ทุกท่าน เตรียมตัวที่จะนำเอาเครื่องมือคือ โทรศัพท์มือถือนี่แหละครับ ไปบันทึกเรื่องราวต่างๆไม่ว่าภาพหรือคลิป แล้วท่านก็ ส่งมาให้ผมแล้วผมจะเก็บบันทึกไว้นะเนื่องด้วยว่าปีนี้นะผมดูโปรแกรมแล้วก็คงจะไม่สามารถที่จะไปร่วมงาน ของเกษตรน่าน 49 ได้นะเป็นที่น่าเสียดาย เพราะว่าผมมีหน้าที่เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ เกษตรบางพระนะ ซึ่งโปรแกรมของบางพระปีนี้ ก็มีการจัดงานบางพระคืนถิ่นนะคืนสู่เหย้า ช่วงวันที่ 12 ธันวาคมนะฮะปลายปีนี้นะผมเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์เป็นคณะกรรมการ ไม่สามารถที่จะ ปลีกตัวเพื่อไปร่วมกับ เกษตรน่าน 49 ได้นะฮะ ช่วงเวลาดังกล่าวไม่ว่าก่อนงาน กิจกรรมหรือหลังกิจกรรมผมก็จะต้องทำตัวให้ว่างนะ standby ไว้นะช่วงนั้นงานก็จะเยอะนะส่วนใน 49 ผมก็ติดตามแล้วก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆเตรียมตัวที่จะ บันทึกเรื่องราวนะไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายแล้วก็คลิปวิดีโอ นะฮะแล้วก็ส่งให้ผม อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้คลิปอยู่ไม่เยอะแต่ส่วนภาพเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เก็บไว้นะแต่มีความ เชื่อว่า ร่องรอยของการบันทึกยังอยู่นะอย่างน้อยๆอาจจะยังคงค้างอยู่ใน โทรศัพท์ของเพื่อนๆหลายๆคน หรือไม่ฮะอีกวิธีทางหนึ่งนะผมก็จะได้ไปติดตามใน ประวัติการ โพสต์ของเพื่อนๆแต่ละคนนะฮะในกลุ่ม 49 นะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีภาพกิจกรรมเลี้ยงรุ่นในปีที่แล้วอยู่เยอะไอ้ตรงนี้เราพอที่จะสืบค้นหาได้ นะฮะก็ไม่น่ามีปัญหา ปีต่อไปก็เหมือนกันนะฮะ ก็อยากจะฝากว่ากิจกรรมอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่ไปเลี้ยงรุ่นแล้วเนี่ย ก็อยากจะให้ท่านเอาภาพสวยๆเหล่านั้นไปโพสต์ลงใน Facebook ของแต่ละคน อันนั้นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการ บันทึกเรื่องราวนะซึ่งมันจะระบบมันจะอยู่บนคลาวด์นะ ไม่ได้อยู่ในเครื่องของท่านหรอกครับสามารถที่จะค้นหาย้อนหลังได้นะผมเองก็จะได้ติดตามไทม์ไลน์เหล่านั้นนะฮะเพื่อที่จะเลือกกลับเอา ภาพเหล่านั้นนะ เอามาบันทึกไว้ใน Google Drive ซึ่งเป็นบัญชีร่วมของพวกเราทุกคนนะนี่คือกิจกรรมหนึ่ง นะที่ผมทำประจำอยู่แล้วนะฮะ เรื่องราวเหล่านี้จะถูกบันทึกไว้แล้วก็จะเป็นประวัติเป็นอนุสรณ์นะที่เราจะเก็บไปไว้ดูนะในโอกาส ต่อไปในข้างหน้านะฮะรวมทั้งว่าข้อมูลบันทึกความจำดีๆเหล่านี้สามารถที่จะส่งผ่านไปยัง ชั่วลูกชั่วหลานเราได้เหมือนกันนะข้อมูลเหล่านี้ ประวัติเหล่านี้ผมได้เตรียมการนะฮะ บันทึก ได้วางแผนไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะสักวันหนึ่ง เพื่อนๆก็คงจะรู้ว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ มันเป็นประโยชน์แต่ทุกคนและ ยิ่งเก่าเก็บยิ่งนานวันก็เป็นสิ่งที่ยิ่งจะมีค่ามากขึ้นนะฮะ ก็ขอ ให้ทุกท่าน เตรียมพบกับกิจกรรม เลี้ยงรุ่นในปีหน้าผมก็ยังเฝ้าติดตามอยู่นะฮะ ก็เสมือนว่าผมก็ยังร่วมอยู่ในกิจกรรมอยู่ถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้ไป นะครับ ก็ ตอนนี้นะฮะ ความคืบหน้าเป็นอย่างไรนะก็อยากจะให้ทางเจ้าภาพเชียงใหม่ ช่วยแจ้งข่าวสารนะเข้ามาในกลุ่มบ้างก็ดีเหมือนกัน นะเพื่อที่จะเป็นการแจ้งเตือนและเป็นการกระตุ้นเตือนนะให้ทุกท่านอาจจะได้มีการวางแผนเพื่อที่จะได้ไปร่วมกิจกรรมกันในวันนั้น นะครับ ก็ วันนี้ผมฝากเรื่องราวไว้เท่านี้ก่อนนะฮะซึ่งต่อไปนี้ผมก็จะใช้วิธี สื่อสารกับเพื่อนๆนะอาจจะในรูปของการอัดคลิปวิดีโอ นะซึ่งเป็นวิธีที่ เห็นทั้งภาพนะได้ยินทั้งเสียงนะแล้วเราก็คุยกันตลอดนะกิจกรรมเรื่องของการระดมทุนวัยรุ่นแล้วก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆผมก็ยังทำหน้าที่ตรงนี้อยู่นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ การแสดงจำต้องเดินหน้าต่อไปนะครับกิจกรรมเรื่องรุ่นเราจะต้องมีทุกปีนะครับ ก็ขอฝาก หวังว่าในปีนี้ก็คงจะเตรียมการกันไว้ดีและก็มีความสนุกสนานกันอย่าง เต็มที่นะครับแล้วเราค่อยพบกันนะครับ สวัสดีครับ
นอนสักครั้งเลย